ทะเลเดดซีเป็นหนึ่งในทะเลสาบชื่อดังที่สุดในโลก เป็นทะเลที่มีความเค็มสูงมากที่สุดแห่งหนึ่ง มันเค็มซะจนบางทีก็เรียกว่าทะเลสาบที่ไม่มีวันจม ตั้งอยู่ในตะวันออกกลาง ล้อมรอบด้วยอิสราเอล เวสต์แบงก์ และจอร์แดน ทะเลสาบแห่งนี้เคยมีความยาวมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตร กว้าง สิบห้า กิโลเมตร แต่จากการสำรวจเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เดดซีมีความยาวเหลือน้อยกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร และกำลังมีขนาดเล็กลงอย่างต่อเนื่อง และมันก็เป็นเหตุที่ทำให้เดดซีกำลังจะหายไปจากโลก ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ สาเหตุหลักที่ทำให้เดดซีมีขนาดเล็กลงอย่างต่อเนื่องก็คือมนุษย์ นับตั้งแต่ปีพศสองห้าศูนย์สาม หรือคศหนึ่งเก้าหกศูนย์ ทะเลสาบแห่งนี้มีขนาดเล็กลงอย่างน้อย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระดับน้ำก็ลดลงประมาณ หนึ่ง เมตรต่อปี หากไม่ได้รับการแก้ไข เดดซีจะหายไปภายในเวลาไม่เกิน สี่สิบ ปี นับจากตอนนี้ ซึ่งมันจะไม่เหลือน้ำเลยแม้แต่หยดเดียว มีปัจจัยมากกว่าหนึ่งอย่างที่สามารถอธิบายถึงการหดตัวของเดดซี อย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งทำให้มันมีขนาดเล็กลงประมาณ หนึ่งในสาม ของขนาดในช่วง เจ็ดสิบ ปีก่อน มาดูกันว่าปัจจัยเหล่านี้คืออะไร หนึ่ง เพราะการผันน้ำในแม่น้ำจอร์แดนเพื่อการเกษตรกรรมและการบริโภค แม่น้ำจอร์แดนเป็นแม่น้ำสาขาของเดดซี เมื่อน้ำถูกผันไปที่อื่นก็หมายความว่าจะมีน้ำเติมเข้ามาในทะเลสาบน้อยลง โดยในปัจจุบันเดดซีได้รับน้ำเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยได้รับจากแม่น้ำจอร์แดน และตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุ นี่คือปัญหาหลักที่ทำให้เดดซีลดขนาดลงอย่างต่อเนื่อง สอง การระเหยของน้ำเนื่องจากสภาพอากาศในทะเลสาบ อย่างที่รู้กันน้ำจะต้องระเหยขึ้นสู่อากาศ และเพราะทะเลสาบแห่งนี้อยู่ในทะเลทราย ก็ยิ่งทำให้เกิดการระเหยที่เร็วขึ้นมาก ด้วยปริมาณน้ำฝนเพียงเล็กน้อย อีกทั้งยังได้รับน้ำจากแม่น้ำสาขาที่น้อยลง น้ำที่ระเหยจะไม่ถูกแทนที่ ด้วยเหตุนี้น้ำจะลดลง สองถึงสาม เซนติเมตรทุกวัน สาม หลุมยุบนับพันก่อตัวที่ทะเลเดดซี จากการที่เดดซีลดขนาดลง ทำให้เกิดปัญหาหนึ่งคือ การก่อตัวของหลุมยุบที่คล้ายจะเป็นหลุมอุกกาบาต หลุมพวกนี้บางแห่งมีเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อย เมตร และลึกถึง ห้าสิบ เมตร หลุมพวกนี้ไม่เพียงเกิดในเดดซีเท่านั้น มันเกิดในพื้นที่รอบๆด้วย บางหลุมทำลายอาคารและถนนที่อยู่ใกล้ๆ และในตอนนี้ก็มีนับพันหลุมที่เกิดขึ้น และเป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดกระบวนการนี้อีกแล้ว สี่ เป็นไปได้หรือไม่ที่จะป้องกันการหายไปของทะเลเดดซี คำตอบคืออาจจะได้ ทุกวันนี้เริ่มมีความพยายามแก้ไขเรื่องนี้แล้ว โดยแนวทางที่ได้ผลก็คือการผันน้ำเค็มจากทะเลแดงไปยังเดดซีผ่านคลอง มันเป็นโครงการสันติภาพระหว่างประเทศอิสราเอล จอร์แดน และปาเลสไตน์ โครงการนี้เริ่มลงนามไปแล้วตั้งแต่ปีพศ สอง องห้าห้าหก หรือคศสองศูนย์หนึ่งสาม น้ำปริมาณมากจากทะเลแดงจะต้องถูกแบ่งเพื่อส่งไปยังภาคใต้ของจอร์แดน ส่วนที่เหลือจะถูกส่งผ่านคลองระบายน้ำความยาว สองร้อย กิโลเมตร ไปยังเดดซี แต่คลองสันติภาพเพียงแห่งเดียวไม่เพียงพอต่อการกอบกู้ทะเลสาบที่กำลังจะตายแห่งนี้ มันเป็นเพียงแค่ทำให้เดดซีตายช้าลงเท่านั้น อีกทั้งตลอดหลายปีมีการใช้น้ำจากแม่น้ำจอร์แดนมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้อาจมีเวลาน้อยกว่า สี่สิบ ปีด้วยซ้ำก่อนที่เดดซีจะหายไป ห้า มีตัวอย่างแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่หายไปหรือไม่ สำหรับตัวอย่างทะเลสาบที่หายไปในช่วงชีวิตของเราคือ ทะเลอารัล ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีพื้นที่มากถึง หกหมื่นแปดพัน ตารางกิโลเมตร กว้างใหญ่กว่าเดดซีซะอีก จนในปีพศสองห้าศูนย์สาม หรือคศหนึ่งเก้าหกศูนย์ ทะเลอารัลก็มีพื้นที่เหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสาเหตุหลักก็เพราะมนุษย์อีกเช่นเคย มันเริ่มต้นในปีพศสองสี่หกหนึ่ง หรือคศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด เป็นโซเวียตที่เปลี่ยนเส้นทางของแม่น้ำสองสายซึ่งคอยหล่อเลี้ยงทะเลอารัลเพื่อสร้างระบบชลประทานให้กับพื้นที่ทะเลทรายเพื่อเพาะปลูกแตง ธัญพืชและฝ้าย ด้วยโครงการนี้ทำให้ประเทศอุซเบกิสถานกลายเป็นผู้ส่งออกฝ้ายรายใหญ่ที่สุดประเทศหนึ่งของโลก แต่เพราะเรื่องนี้เลยทำให้ทะเลอารัลต้องหายไปตลอดกาล เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องภัยพิบัติทะเลเดดซี จะทำให้ไม่เหลือน้ำแม้แต่หยดเดียวภายในช่วงชีวิตของเราแน่นอน สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย